นี่คือต้นลานสมเด็จพระเทพรัตน
ที่ที่หายไปไหนอ่ะ
เอาใหม่ นี่คือต้นลานที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ราชสุดา
ราชะ
อิงอ่ะตัวเองต้องอ่าน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ณ อุทยานแห่งชาติทับลาน
รู้สึกว่าก็แค่ต้องบอกทุกอย่างค่ะ แบบว่ามันมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง แล้วก็พาไปดูค่ะ อยากรู้ว่าอยากอยากสื่อว่าที่นี่มันมีอะไรดีค่ะ แล้วก็แบบต้นลานมันแบบว่าออกดอกแล้วมันก็จะตายอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมหลังได้เล่นไหมฮะ
หนูก็มีค่ะ แต่ว่าตัดเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมค่ะ
อ๋อ มีประสบการณ์ตรงนี้ อยู่ปออะไรกันครับ
อยู่ม สี่ ค่ะ
ม สี่อ๋อ ทั้งคู่เลยฮะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียน
วังน้ำเขียวพิทยาคม
ค่ะ
ว้าว มาคว้ารางวัลเลยครับอืมอ่าแล้วเล่าความรู้สึกหน่อยครับ เป็นไงครับ
ก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากค่ะ แล้วก็เปิดโลกกว้างมาก ที่แรกก็ไม่รู้นะคะว่าต้นต้นตาลต้นลานเนี่ยค่ะ ว่ามันออกดอกแล้วมันจะตาย ได้ความรู้ใหม่มากค่ะ แล้วก็รู้สึกดีค่ะ อากาศก็ดีค่ะ บรรยากาศดีมากมันสดชื่นค่ะ ถึงมันจะร้อนเลยค่ะ
แล้วภูมิใจในบ้านเกิด เป็นคน
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมากค่ะ
คนปราจีนค่ะ
คนปราจีน
ค่ะ
อ่าเล่าความรู้สึกบ้านเกิดเราเป็นไงบ้างครับ วันนี้
รู้สึกว่าแบบมารู้สึกว่าหนูก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าแบบที่บ้านเกิดเราแบบว่ามีแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบมันแปลกใหม่ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็แบบมีเอ่อต้นลานมีแบบเสือโคร่งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใช่ค่ะ คือแบบไม่รู้มาก่อนก็เพิ่งมารู้เหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าแบบก็เพิ่งรู้ว่ามันอุดมสมบูรณ์มาก ๆเลยค่ะ
อาชวนคนมาเที่ยวหน่อย
ก็อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวที่ปราจีนบุรีดูนะคะ มันดีมากค่ะ
เพื่อให้สัตว์ป่ามันข้ามไปข้ามมาแล้วไปแลกเปลี่ยนพันธุกรรมกัน และที่สำคัญที่สุดต้องการให้เสือโคร่งฝั่งทับลานข้ามกลับไปเขาใหญ่ ไปแพร่พันธุ์ไปออกลูกออกหลานบนเขาใหญ่ มันเป็นการนำเสือกลับไปเขาใหญ่อย่างวิธีธรรมชาติ เพราะการที่จะมาจับหรือไปเอาเสือห้วยขาแข้งเอามาปล่อยเนี่ยมันทำง่ายเกิน
รูปสวยทำให้คนอยากดูคนเห็นอยากดู มันต้องทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยประมวลผลให้เราอยู่ในระดับที่ดีด้วย
เราที่มาอยู่เก่าก่อนน่ะเรารู้เพราะว่าเราเป็นคนเกิดที่นี่แล้วโตที่นี่ เรารู้เลยว่าในหมู่บ้านเรามีอะไรบ้าง แต่ว่าสมัยก่อนๆน่ะก็ไม่มีการเล่าเรื่องหรือบันทึกภาพอะไรไว้ได้เนาะคนคนรุ่นก่อนๆน่ะก็คือได้แค่เล่าเรื่องว่าเอ้ยเนี่ยมีเสือนะ มานอนกินข้าวหรือว่าเออเก่าแก่มานะใครจะมาพูดจาไม่ดี หรือมาทำการอะไรไม่ดีในตำบลในหมู่บ้านเราไม่ได้นะต้องไม่พูดคำหยาบต้องไม่โวยวายหรือว่าต้องมีสัมมาคารวะในการใช้ชีวิตในป่าว่าอะไรสมควรพูดได้อะไรไม่สมควรพูดได้หรืออะไรเอามาใช้ได้บางอย่างเอามาใช้ไม่ได้นี่นี่คือของต้องห้ามในในตำบลเราอะค่ะชาวบรรพบุรุษเราก็จะเล่าขานกันมาต่อๆมาเราก็เอามาปรับใช้แล้วก็มาบอกพยายามบอกเล่าให้เด็กๆรู้ ว่าเออทรัพยากรของเรามีอะไรบ้างสัตว์ป่าของเรามีอะไรบ้างการดำเนินชีวิตของบรรพบุรุษเราดำเนินชีวิตมายังไงใช้ชีวิตยังไงอยู่อย่างพอเพียงกินอยู่แบบไหนแล้วก็ให้ดำเนินชีวิตไปแต่ในณปัจจุบันนี้ยุคมันเปลี่ยนเนาะในระบบการอะไรมันเปลี่ยนเราก็เลยให้เด็กๆมาเรียนรู้เพื่อจะตอนนี้เป็นยุคของเด็กยุคใหม่เราก็ให้เด็กยุคใหม่มาเรียนรู้เอาสื่อใหม่ๆไปเล่าปู่ย่าตายายกลับกันค่ะตอนนี้มันมันเหมือนหนังคนละม้วนแล้วแต่ว่าเราสามารถไปเล่าย้อนหรือว่ามาสื่อสารกันได้ค่ะเด็กๆอยากรู้เรื่องรุ่นราวคราวก่อนสมัยก่อนว่าคืออะไรเด็กๆก็ไปถามผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่อยากรู้ว่ายุคนี้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง เอ ไอ หมายถึงอะไรผู้ใหญ่หรือคนเก่าแก่ก็ต้องมาถามเด็กๆสมัยนี้ค่ะมันเป็นเป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปกลับมาแต่ว่ามันสามารถที่จะ สื่อกันได้ให้
อย่างอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันมันก็อาจจะเอ๊ะทำไมมันมันสามารถทำได้นะแต่จริงๆมันก็มี
ครับ
มีเรื่องที่จะต้องต้องให้รู้รายละเอียดว่ามันมันมีบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดได้หมดแม้แต่เรื่องรูปเสือโคร่งเนี่ย
ครับๆเออ
เห็นไหมฮะเรื่องทำไมทับลานเอ๊ะเราไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยว่าเสือโคร่งทับลานมีตั้งยี่สิบกว่าตัว
ๆ ๆ เข้าใจ
เห็นไหมเป็นบ้านหลังที่สองคือหลังแรกก็คือห้วยขาแข้งมีเยอะสุดเพราะป่าเขาเป็นป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณไงฮะแต่ทับลานเนี่ยขนาดเป็นป่าดิบยังสามารถเก็บได้ตั้งยี่สิบกว่าตัว
อืม
แต่สิ่งที่เราต้องบอกคือพอเราเปิดออกไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือพราน เพราะอย่าลืมว่าเราใกล้ใกล้เวียดนามยิ่งกว่าห้วยขาแข้งอีกเห็นไหมฮะขนาดห้วยขาแข้งไกลๆเวียดนามเขายังข้ามไปไปหามงหาอะไรที่เข้าไปล่ากัน
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันมันก็มีและอีกอย่างหนึ่งความพร้อมของหน่วยงานเนี่ย มันยังไม่พร้อมขนาดนั้นเพราะเพราะอะไรเพราะต้องอย่างถ้านั่งกับผมเนี่ยผมต้องเล่านู่นน่ะสามวันนะฮะ
อืม
ว่า พื้นฐานของทับลานมันมีอะไรบ้าง นะเหมือนกันชาวบ้านน่ะสังเกตฮะว่าเอ๊ะทำไมดูคนอาจเหมือนจะตื่นตื่นแล้วรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เริ่มสัมผัสกับเจ้าหน้าที่เพราะที่ผ่านมาเนี่ย
อือ ๆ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 
เชื่อไหมฮะชาวบ้านเหล่านี้ อยู่ในเขตอุทยานหมดเลย
เออๆๆ
คืออยู่ในฐานะที่แบบเหมือนแบบอ่าเขารู้สึกแบบ
ผิดกฎหมาย ระแวง
อุทยานมาแย่งที่เขาแน่เลยเดี๋ยวจะมาจับเขาแน่เลยเดี๋ยวจะยึดที่เขาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกที่มีระยะห่าง
อือฮึ
เห็นไหมฮะ
อือๆๆ
และที่สำคัญนะในช่วงสัก ไม่เกินสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไปจับจับกลุ่มคนเยอะเพราะอะไรเพราะหนึ่งเขาเข้าไปตัดฟันไม้พยุง ไม้พยุงนะถ้าพาไปดูก็จะได้จะได้เห็นอีกปัญหาหนึ่งเผลอๆการถ่ายภาพนำเสนอเชิงสารคดีเนี่ย
ครับ
จะเห็นเลยว่าไม้พยุงเนี่ยทำไมมันเกลื่อนทำไมตัดเยอะแยะมากเลย เพราะมันกลายเป็นไม้แห่งความตายในความรู้สึกผมนะฮะเพราะผมก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่เนี่ยผมเคยอยู่ที่ศรีสะเกษ เคยเป็นหัวหน้าห้วยไอ้ห้วยศาลา นะที่นั่นน่ะ วันๆไม่ต้องทำอะไรครับปะทะกันอย่างเดียวเวลาไปจับ เพราะอะไรเพราะเขาเข้ามาเขามาพร้อมอาวุธสงครามเนี่ย
โอ้โห
มีทหารคุมมาอย่างเราเราเป็นป่าไม้เนี่ยกลายเป็นเราต้อง ต้องไปฝึกวิชากับตชดว่าจะต้องยิงยังไงต้องเข้าแนวยังไง อย่างเงี้ยมัน
อืม
คือมันสุดยอดนะฮะ ทีเนี้ยแต่มันมีติดอยู่อย่างหนึ่งเราเราฝันอันนี้เกินไปก็คือเราก็คิดว่าอยากจะทำแบบ ให้ ให้ที่ไม่ใช่องค์กรของรัฐเป็นคนทำ แต่มันก็อย่างว่ามันตอนแรกมันก็บูมนะฮะสักพักมันก็เงียบหายเพราะ พอเศรษฐกิจไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยแล้วคนจะมาบริจาคนี่คงคงไม่บริจาคได้ตลอดหรอก เพราะฉะนั้น
อืมอืม
ผมคิดว่าจังหวัดต้องเข้ามา เพราะอะไรเพราะสิ่งที่ได้คือเห็นไหมแก้ปัญหาช้างป่า แก้แก้ปัญหาล่าสัตว์ชาวบ้านไม่มีงานทำไปล่าสัตว์ไปตัดไม้เห็นไหมแล้วที่สำคัญก็ โอท็อปอะไรมันมันเป็นเส้นทางท่องเที่ยวไง นะฮะ
อืม
เผลอๆที่นี่อ่ะบูมยิ่งกว่าเพราะอะไรเพราะลงสนามบินสุวรรณภูมิปุ๊บดิ่งมาได้เลย
ครับ
อืม
อืมอืม
ถูกไหมฮะไม่ต้องไปกุยบุรีเลย
มวลชนเท่าไหร่
ถูกไหมฮะ
และอีกอย่างก็คือว่าเอ่ออย่างพวกเราอะครับ มันมีความหลากหลายจริงๆมันมี
อืม
story เยอะมากของทับลาน เมื่อกี้แค่กิน ไอ้ลูกลานเชื่อมอะ
อ่า
เขาให้สูตรแค่มัน
เอามะนาวมาใส่อะครับ มันโอ้โห นี่คนตื่นเต้นกันเลย
ต่างรสชาติแบบ
สูตรลับเฉพาะ
มันมันผิด
นี่เลย
ทับลาน
ผิดผิดเรื่องอย่างเงี้ยแล้ว story เหล่านี้
ครับ
มันต้องการมีคนเล่าเรื่องเข้าไป มันจะสร้าง
อ่า
story ให้กับทับลานได้สูงมาก ซึ่งทีมเนี้ย มีมีความสามารถเราเชื่อว่าทีมเรามีความหลากหลาย
อืม
เดี๋ยววันนี้ที่วันนี้ที่เรามาเนี่ยครับเหมือนเหมือน
เยอะ
survey นะครับหัวหน้าว่าเราเห็นเห็นอะไรล่ะนี่อาจจะต้องทำ story ให้ครบแล้วพอมันมี
อืม
story ครบอะครับ การตะโกนการเล่าเรื่องออกไปความฝันของหัวหน้าที่จะบอกเนี่ยผมว่า
อืม
มันน่าจะ matching ได้
ครับ
สำคัญว่าเรา อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เมื่อกี้คุยคุยกันว่าเราพยายามจะทำให้ครบทั้งรูปวิวทิวทัศน์ น้ำตกสระ
อืม ครับ
ดอกไม้ทุกอย่างเนี่ยเพื่อ